เราจะมาต่อกันด้วยการสนทนาที่ใช้สำนวนนะคะ กิจกรรมการสนทนาที่ใช้สำนวน จะมีความคล้ายคลึงกับกิจกรรมแรกคือกิจกรรมการสนทนาเกี่ยวกับการค้นพบนะคะ โดยที่ว่าจะมีคำตอบนะคะ ซึ่งสามารถที่จะเลือกตอบได้ทุกข้อนะคะ แต่ครั้งนี้เราจะมาพูดตอบกันค่ะ ขั้นตอนก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เราคลิกที่เครื่องหมาย play เพื่อเริ่มทำกิจกรรมค่ะ
You are organizing a 3-day weekend canoeing trip with a few friends. You call to find out if the weather is going to be all right.
ในส่วนนี้นะคะ เขาก็จะให้เราพูดตอบ เราสามารถตั้งกล่องพูดตอบนะคะ รูปแบบอัตโนมัติ หรือรูปแบบด้วยตนเอง ขออนุญาตเลือกที่รูปแบบด้วยตนเองนะคะ สามารถปรับระดับความยากง่ายได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราต้องการที่จะพูดนะคะ สำเนียงเป็นลักษณะแบบไหน ถ้าอยู่ในระดับยากมากก็จะต้องจับสำเนียงนะคะ ที่คล้ายคลึงกับเจ้าของภาษามากที่สุดนะคะ ตอนนี้ก็ขออนุญาตอยู่ในระดับง่ายนะคะ เราสามารถที่จะเลือกฟังนะคะคำตอบก่อนที่เราจะพูดตอบได้ค่ะ
Do you have this weekend's forecast?
What's the weather going to be like this weekend? Could I have the weather forecast, please?
วิธีการตอบนะคะ เราคลิกที่รูปไมโครโฟนนะคะ แล้วก็พูดตอบเลยค่ะ Do you have this weekend's forecast?
Just a minute. What exactly do you want to know?
Is it going to rain?
It will be cloudy and there might be a few showers.
What about the day after tomorrow?
Saturday, it won't be better.
Sunday's going to be very uncertain, too. We could even have storms.
เราก็ทำกิจกรรมไปเรื่อยๆนะคะ เราสามารถที่จะหยุดระหว่างการทำกิจกรรมได้นะคะ โดยคลิกนะคะที่เครื่องหมายหยุดนะคะ และสามารถที่จะฟังเสียงคำตอบ
Thunderstorms? Hailstorms?
You mean with strong winds and lightning?
หรือว่าฝึกพูดนะคะ พูดประโยคนี้เลยก็ได้
You mean with strong winds and lightning?
การฝึกพูดนะคะ เราจะต้องพูดให้ผ่าน ในส่วนนี้จะเป็นคะแนนเป้าหมายนะคะ